ครับ สวัสดีครับ ครับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาสอนนะครับ วิธีการหางานใน Facebook นะครับผมเชื่อว่าหลายๆ คนยังไม่ค่อยรู้นะครับว่า Facebook มีฟังก์ชันนี้อยู่นะครับผมเป็นฟังก์ชันการหางานละแวกใกล้เคียงเราแล้วหรือละแวกไหนก็ได้ครับ เราสามารถกรองรัศมีได้นะครับ หรือพูดง่ายๆนะครับฟิลเตอร์นะครับ สามารถเลือกว่าอยู่ใกล้สถานที่ที่เราอยู่นะครับผมเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าเราจะหางานได้ง่ายแค่ไหนนะครับ แล้วก็วิธีการทำ ขั้นแรกนะครับผม ให้เรามาตรงนี้ครับ ขีด3ขีดครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาครับ นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ครับ ดูเพิ่มเติมนะครับผมตรงนี้เลย พอเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ให้เรามาตรงนี้ครับผม มาตรงที่งานนะครับ เป็นรูปกระเป๋าอะครับเนี่ยครับ อันนี้ครับคือฟังก์ชันที่ Facebook เขามีให้เรานะครับ คลิกเข้าไปเลย สังเกตว่าเราคลิกเข้ามาเสร็จนะครับ เขาจะมีงานให้เราเลือกเติมเลยครับผม นะครับผม เนี่ยครับ นี่คืองานนะครับจริงๆนะครับ แล้วมีวันที่ด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นงานเพิ่งโพสต์นะครับ เขาก็จะเขียนว่าใหม่นะครับ อันนี้คือใหม่หมดเลยนะครับ ลองเลือกได้นะครับ ถ้าใครกำลังมองหางานนะครับ ใน Facebook มีฟังก์ชันแบบสะดวกมากครับ เนี่ยครับ พอคลิกเข้าไปเสร็จนะครับ เขาก็จะมี เดี๋ยวผมลอง คลิกอันนี้ก่อนเนาะ เนี่ยครับ เขาก็จะมีเพจนะครับ อันนี้นะครับ อย่างนี้เลยครับ พอเราคลิกเข้าไปแล้วเราสนใจงานนะครับ เราก็ กดสมัครเข้าตรงปุ่มนี้เลยครับ เขาก็จะให้เราสมัครนะครับ ตามขั้นตอนของเขา นะครับผม ถ้าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะบอก อีกขั้นหนึ่งครับ ก็คืออีกวิธีก็คือ ถ้าเราหางานแบบนี้ครับ งานแบบนี้คือเขาจะเอารัศมีแบบระยะไกลนะครับ เช่นมันอาจจะอยู่ไกลจากพื้นที่เราพักอยู่นะครับ สถานที่เราพัก เราสามารถมาปรับตรงนี้ได้ครับ รัศมีนะครับ แล้วก็ สามารถรีอย่างนี้ได้ครับผม นะครับ แล้วก็ลองดูครับกี่กิโลนะครับ เราก็กดใช้งานนะครับผมในที่นี้ผมขอประมาณนี้แล้วกัน นะครับ นะครับผม แล้วผมก็จะเจองานที่อยู่ใกล้ละแวกใกล้เคียงของผมแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเราไม่อยากเลื่อนดูแบบนี้นะครับ เราต้องการงานที่ตรงจุดเรานะครับ ก็คือเลือกหมวดหมู่นะครับ ก็คือประเภทงานของเรานะครับ ในที่นี้ผมเอาเป็นคอมอินเทอร์เน็ตนะครับ กดใช้ นะครับ เขาก็จะกรองมาให้เลยครับ เป็นงานเกี่ยวกับสายงานไอทีหรือสายคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีวันอันนี้นานไปแล้วเนาะ นี่ครับ อันนี้คืองานใหม่ นะครับ แล้วก็คลิกมาสมัครนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม นะครับ เป็นการหางานในฟังก์ชันที่ Facebook เขามีให้เราอยู่แล้วนะครับ เป็นไงครับง่ายไหมครับ ก็หวังว่าคุณผู้ชมคงได้ประโยชน์กับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงเห็นมีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับ ถ้าเห็นคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับผมก็แชร์ให้เพื่อนๆได้รู้กันด้วยนะครับผม โอเค ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับผม NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ